วันนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่จะไปใส่ ชุดล็อกฝาท้าย นะ ชุดรีโมทล็อกฝาท้ายของ ISUZU D-MAX นะตัวใหม่นะตัว ไฟท้ายที่เป็นปีกผีเสื้อ นะ วันนี้มันเป็น จุดที่หายบ่อยที่สุดยอดนิยมเลยตอนนี้ หายบ่อยที่สุด ลูกค้าเลยจะมาติดรีโมท ล็อก ฝาท้ายไม่ให้เปิดได้ เพื่อไม่ให้ไปขโมยชุดไฟท้าย ซึ่งเป็นชุดปีกผีเสื้อเนี่ยวันนี้ลุงอ้วนเลยจะมารีวิวให้ ดูนะว่าเขาติดตั้งกันยังไงเป็นการติด รีโมทสั่งงาน ให้ฝาท้ายมันล็อก เปิดไม่ได้นะ จนกว่าเราจะมีรีโมทมาสั่งงานให้มันฝาท้ายมันเปิด นะ อุปกรณ์ก็จะมี ชุดรีโมทนะ ตัวนี้จะมีรีโมท2ตัว นะพร้อมกล่อง ตัวนี้ตัวสำคัญตัวที่จะไปดึง ตัวที่จะไปสั่งงานให้ฝาท้ายเปิดปิด ตัวนี้เป็นมอเตอร์ พร้อมอุปกรณ์นะ เดี๋ยวขั้นตอนทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดู นะว่าเขาติดตั้งกันยังไง ติดเสร็จแล้วมันทำงานยังไง นะเดี๋ยวลุงอ้วนสาธิต แล้วลองให้ดู นะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ISUZU D-MAX All New 2022 โฉมใหม่ล่าสุดนี่แหละ นะ เป็นรุ่นนี้เลยนะใครที่อยากทำอยากติดก็ ดูไว้นะอยากติดเองก็ได้ไม่ยากนะ เป็นรุ่นปีกผีเสื้อไฟท้ายปีกผีเสื้อโทษที จุดเนี้ยจุดที่เราจะติดล็อกมันไม่ให้เปิดได้ นะD-MAX All New โฉมใหม่ล่าสุด ปกติมันจะเปิดได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการ ติดตั้งกัน ว่าติดยังไง ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราถอดที่เปิดฝาท้ายออกมาก่อน เพื่อมาเจาะรูมาบล็อกรู นะส่วนบล็อกรูยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน นี่เป็นอุปกรณ์ที่จะติดวันนี้ นะ ให้มันทำหน้าที่ ดึงเข้าดึงออก นะเพื่อไป เป็นสลักล็อก ฝาท้าย นะ นะจุดนี้ลุงอ้วนให้ช่างเข้าไป เจาะมาเรียบร้อย นะ นี่เป็นมอเตอร์ เห็นไหมดูชัดๆเลย นะ ตรงนี้ไปเจาะรูมา เพื่อทำสลักตรงนี้ยิงเข้าไปล็อก ในจุด ที่เปิดฝาท้าย เห็นไหมเปิดไม่ได้ละ ทีนี้ก็จะมา หาตำแหน่งติดตั้งตัวมอเตอร์ เพื่อไปให้มัน ทำงาน ยิงสลัก ให้เข้าไปล็อก ดูขั้นตอน ช่างเขาติดตั้ง ส่วนนี้ก็จะเป็นการเดินสาย จะมีสายจากกล่องระบบกันขโมยเนี่ยมาด้านหลัง สองเส้น อันนี้เป็นกล่อง ชุดรีโมทควบคุมกันขโมย กล่องรีโมทควบคุม มอเตอร์ นะโดยสั่งงานด้วยรีโมท นะ ไม่ต้องใช้สวิตช์นะ ใช้เป็นรีโมทควบคุมแยกอิสระเลยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับระบบของรถนะใช้รีโมทมีให้2ตัว นะ สั่งงานด้วยรีโมทเลยไม่ต้องไปทำอะไรมาก นะ ต้องการล็อกก็กดรีโมทไม่ต้องการล็อกก็กดคลายล็อก เดี๋ยวมาดู นี่วิธีทำสร้างขาเพื่อ มาล็อกมายึด ตัวมอเตอร์ให้มันแข็งแรง ไม่ดิ้นไม่สะบัด นะ มีเทคนิคมีวิธี นะน้องๆที่ยังไม่เคยเห็นก็ ลองมาดูนะเผื่ออยากทำเองนะ พอปลดสลักปุ๊บ เปิดได้ปกติ นะ ตรงจุดนี้อาจจะต้องมีการ เจาะ เพื่อ ยึดกับโครงมอเตอร์นิดนึง นะใช้น็อต2ตัว ตัวโครงตรงที่จะสร้างขาตรงนี้ต้องเหล็กหนานิดนึง เพื่อให้แข็งแรง เพื่อให้ทนทานหน่อย นะ เช็ค ว่าตำแหน่งการชักเข้าชักออกเนี่ยมันเป็นยังไง มันอยู่ตำแหน่งที่พอดีไหม จากนั้นก็ยึด เจาะยึดตัว ขามอเตอร์ ขาปืนเซ็นทรัลล็อก น้องๆคนไหนที่อยากทำเองก็ดูตัวอย่าง ที่ลุงอ้วน ทำให้ดู นี่เป็นตัว ตำแหน่งที่สำคัญที่สุด เปิดได้ พอล็อกปุ๊บ นะยิงล็อกปุ๊บเปิดไม่ได้ละแน่นปึ๊กเลยทีนี้ นะ ตำแหน่งพอดี มันจะหลุดพอดี เห็นไหมยิงเข้ายิงออก ปึ๊กปึ๊กตำแหน่งพอดีเลยนะต้องตั้งให้มันพอดี นะ นี่นะใครที่มีรถรุ่นนี้ก็ เป็นไฟรุ่นยอดนิยมที่หายบ่อยที่สุด และราคามันก็ค่อนข้างสูงด้วย ราคาค่อนข้างสูงด้วย นะ เลยต้องมาติดตัว ล็อกฝากระโปรงท้ายเพื่อป้องกัน ถึงจะไม่ 100% แต่ก็ ยังดีกว่าไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะ <laughs> หลังจากเสร็จ เรียบร้อยก็ทดลอง ความแม่นยำอีกทีหนึ่ง ใช้รีโมทยิง เปิดได้ไหม อันนี้วินล็อกเปิดได้ไหม มันจะติดสลักพอดี โอเคเลยเรียบร้อย หลังจากนั้นก็อย่าลืม จระบี ป้ายสักหน่อย เห็นไหมตำแหน่งยิงมันจะปึ๊กปึ๊กพอดีเลย ป้ายจระบีกันสนิม นะ โอเค ISUZU D-MAX All New ปี 2022 เดี๋ยวปิดฝาท้ายหน่อย เดี๋ยวลุงอ้วนจะทดลองให้ดูว่า ล็อกคลายล็อกมันใช้งานได้จริงไหม กดล็อก เปิดไม่ได้แน่นปึ๊กเลย นะคลายล็อกกดเปิด ได้ นะ เห็นนะ อีกทีหนึ่งล็อก แน่นปึ๊กเลย เปิดไม่ได้คลายล็อก นะเปิดลงมาได้พอดี เรียบร้อย นะ สั่งงานสบายๆจากรีโมทคอนโทรล ถ้าต้องการเปิดก็กดคลายล็อก ถ้าต้องการปิดก็กดล็อก ง่ายๆ เสร็จแล้วก็ประกอบ ไม่มีอะไรมากนะ รู้จักเทคนิครู้จักตำแหน่งก็ ไม่ได้ยาก เป็น ISUZU D-MAX All New ปี 2022 นะ เป็นตัวล็อกฝาท้าย ถ้าปกติก็เปิดปกติ พอกดรีโมทปุ๊บ ล็อก เปิดไม่ได้เลย คลายล็อกก็ เปิด โอเคเรียบร้อย ใครที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย เผื่อมีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะโอเค ขอบคุณมากครับ